สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับ Channel เวิ้งว้างเดอะซีรี่นะครับ ในโปรแกรม DaVinci Resolve นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงการเพิ่มความเร็วคลิป แล้วก็ slow ความเร็วคลิปนะครับ โดยปกติทั่วไปแล้วบางคนอาจจะแบบว่าเป็นการแบบตัดนี้นี้แล้วก็มาปรับความเร็วตามที่ต้องการไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีเทคนิคนึงมานำเสนอนะครับเผื่อว่าใครจะนำไปปรับใช้ให้เข้ากับงานตัวเองเนาะเราก็คลิกขวานะครับกดไปที่คำว่าตัวควบคุม retime มันจะขึ้นมาแล้วครับในส่วนข้างบนนี่ก็คือ speed ปกติใช่ไหมมันจะขึ้นโชว์ว่า 100% ก็ปกติทั่วไปของคลิป ทีนี้ถ้าเราอยากได้จุดไหนให้มันช้าหรือมันเร็วเนี่ยเรามาปรับกันนะครับ อย่างแรกคือตอนนี้ตอนออกตัวเนี่ยผมอยากจะให้มันสัก200ผมก็เอาตัวเส้นสีแดงข้างบนเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะ กดที่ข้างหลังเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มจุด speed ที่ผมจะแยกเป็น2ส่วนไว้ผมจะปรับไปตรงนี้ให้มันออกตัวด้วยความเร็วกว่าเดิมเป็นแล้วก็เดี๋ยวผมอยากจะให้มัน slow ตอนจังหวะเลี้ยวออกหน่อยก็จะ ตรงนี้ drift ถึงเฟรมนี้ผมเอาถึงตรงเฟรม drift แล้วกัน แล้วก็เร่งความเร็วเพิ่มขึ้นประมาณนี้ โอเค ผมขออนุญาตกดเพิ่มจุดนะครับก็มาปรับความเร็วเลยเว้ยเป็นเหลืออันนี้จาก50โอเค อันนี้ความเร็วมันกลับมาปกติเกิน เดี๋ยวผมจะ boost มันให้เป็น200เหมือนกับตอนแรกนะครับ แล้วก็จังหวะเลี้ยวเสร็จเนี่ยจะให้เหลือสัก100โอเค นี่เดี๋ยวผมมีเทคนิคเลยนะ มันสามารถดึงได้ โอเค เมื่อกี้ผมพูดว่ามันออกมาตรงนี้แล้วผมจะให้มันเร็วใช่ไหมสัก200ก็จะอยู่แถวๆนี้ โอเค มาผมก็ปรับเป็น200พอจังหวะ boost ปุ๊บ เร็วปกติ จนมาถึงจังหวะชน จังหวะชนปุ๊บผมก็เพิ่มอีกโลตอนชนนะ ปั๊ม ประมาณนี้ เดี๋ยวไอ้ตรงนี้ต้องเพิ่มช่องหนึ่งว่ะอันนี้ผมกดเตรียมไว้ก่อนนะ <laughs> ตรงนี้ผมเอาให้มันแบบว่า slow slow เลยครับ ก็มากดที่400ไปเลย เดี๋ยวกดผิดฝั่งโทษ slow slow ตรงนี้ชนปกติเอา50ที่ผมต้องการคือตอน crash ตอนอะไรเงี้ยผมอยากให้มันแบบเพิ่มออกมา มันความเร็วมันช้าลงไม่ใช่เพิ่มให้ความเร็วมันช้าลงนะครับ แต่ตอนแบบพวกขับทางตรงทาง boost เนี่ยผมอยากให้มันแบบว่าความเร็วมันเพิ่มขึ้น โอเค มาละมี slow ตอน drift นิดหนึ่งปั๊บนี่เตรียมพุ่งไปเรื่อยๆ200ชนปั๊มลดลงนิดนึงแล้วก็เห็นตอนเศษ crash อะไรอย่างงี้ว่าไป ประมาณนี้ฮะ นี่เดี๋ยวผมทำความเร็ววิดีโอเป็นปกติให้เป็น200โอเค แล้วผมจำได้ว่ามีจังหวะชนอีกเยอะอยู่ slow มับ สวย เตรียมชนละ ถอยกลับมาสัก3เฟรมก่อนนะ ก็ โอเค speed เนี่ย ปรับ เนี่ยผมสัก50แล้วก็กลับมาที่100เจอใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดสงสัยอะไรพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ พิมพ์ถามพิมพ์บอกได้เลย ผิดพลาดประการใดขออภัย สวัสดีครับผม